สวัสดีค่ะ วันนี้ประเทศไทยก็ยังมีฝนตกหนักนะคะ และกรุงเทพปริมณฑลกับอีก 22 จังหวัดก็ยังถูกประกาศเตือนให้ต้องระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และฝนที่จะตกหนักถึงหนักมากต่อไปด้วยนะคะ มาดูจังหวัดที่ได้รับการแจ้งเตือนในวันนี้ค่ะกว่า 22 จังหวัดมีดังนี้ค่ะ เริ่มจากพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างที่จังหวัดตากและกำแพงเพชร ภาคกลางที่บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ปิดท้ายภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ สำหรับชาวเรือนะคะ ระยะนี้ให้ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงโดยเฉพาะในบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยไปจนถึงวันเสาร์นี้ค่ะ โดยทางด้านฝั่งอันดามันนั้นจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนอ่าวไทยนั้นจะมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ มาดูปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนตกหนักนะคะ ก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่ากลุ่มฝน ซึ่งเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณอ่าวมาตาบันประเทศเมียนมานะคะ ส่งผลให้ประเทศไทยนั้นจะมีฝนตกหนักจนถึงในวันนี้อีก1วันค่ะ ในส่วนของกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นี้มีกำลังแรงนะคะ ก็ส่งผลทำให้ทั้งทะเลอันดามันและอ่าวไทยช่วงนี้จะมีคลื่นลมแรงต่อเนื่องไปจนกระทั่งถึงวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายนนี้ค่ะ มาดูรายละเอียดของสภาพอากาศในแต่ละภาคคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้กันต่อค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง 30-40% ของพื้นที่ ระยะนี้เกษตรกรควรระวังอันตรายและป้องกันการระบาดของเพลี้ยอ่อนในพืชตระกูลกะหล่ำและผักกาด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง 40-60% ของพื้นที่ เกษตรกรควรซ่อมแซมหลังคาโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ อย่าให้มีรอยรั่วซึม ทำแผงกำบังลมฝนสาดให้กับสัตว์เลี้ยง นอกจากนี้ให้ระวังและป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง 60-80% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ระยะนี้ผู้ที่เลี้ยงสัตว์น้ำในบ่อเลี้ยงไม่ควรปล่อยให้น้ำฝนที่ตกลงบนดินไหลลงบ่อ จะทำให้สภาพน้ำเปลี่ยน หลังฝนตกควรเปิดเครื่องตีน้ำเพื่อป้องกันน้ำแยกชั้น ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง 60-80% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง เกษตรกรควรผูกยึดค้ำยันกิ่งลำต้นของไม้ผลให้มั่นคงแข็งแรง ทำสวนให้โปร่ง อากาศถ่ายเทได้สะดวก เพื่อป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราค่ะ ปิดท้ายภาคใต้ระยะนี้มีฝนฟ้าคะนอง 60-80% ของพื้นที่ และยังมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ระยะนี้ดินและอากาศมีความชื้นสูงเกษตรกรควรระวังและป้องกันการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา ส่วนผู้ที่เลี้ยงสัตว์น้ำไม่ควรปล่อยให้น้ำฝนที่ตกลงบนดินไหลลงบ่อ จะทำให้สภาพน้ำเปลี่ยน หลังฝนตกควรเปิดเครื่องตีน้ำเพื่อป้องกันน้ำแยกชั้น และกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในช่วงข่าวค่ำมิติใหม่เวลาก่อน 2 ทุ่ม สวัสดีค่ะ